ของแท้นะคะ
มาแนวเราดีกว่านะคะหมอลำงี้
ใช่
เออเราอาจจะถนัดกว่า
มันม่วนจอย ใช่
คุณผู้ชมพูดถึงคนหล่อเรามีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อมานำเสนอนะคะต้องบอกว่าเป็นคนคุ้นเคยของเราเฮียป้องค่ะ
ค่ะ เออ
ต้องบอกว่าข่าวนี้เม้นแซวกันเป็นเหตุโอ้โหสังเกตได้เลย
อืม
อุ๊ย
เรื่องของเรื่องในเฮียป้องกับชีต้นหอม
เออมันยัง
เขาแอลเอิน
เออ
ไงสิ
กันในไอจีไงช่วงนี้ต้นหอมก็สวยขึ้นไงแ
ค่ะ ใช่
อ่า
ต่กลายเป็นว่าสร้างเรือป้องต้นหอมได้สำเร็จ shipper เพียบคนเชียร์เพียบเลย
เอ้ย
วา
คนลงเรือจับจิ้นกันเพียบ
โอ้
ย
ถูกต้องนะคะต้นเหตุก็มาจากภาพเมื่อสักครู่ที่โพสให้ดูเมื่อเนี่ยแหละค่ะเป็น
เลย อืม
10 ปีผ่านไป
รูป 10 ปีที่แล้วแล้วก็รูป10 ปีต่อมานะคะความจึ้งมันอยู่ที่แคปชั่นของชีต้นหอมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมบอกว่าภาวนาให้เธอเจอคนที่ดีสุดท้ายเธอก็วนมาเจอเราอยู่ดี
อืม ค่ะ อุ๊
อุ๊
นี่
ย
ย
เฮียป้องไม่ลดราวาศอกเข้าไปคอมเมนต์นะคะเสริมความจิ้นให้ชาวเรือด้วยการตอบว่า
อา
อีอีมันจะดีเร่
แน่พ่อ
อ
เขาไม่ได้ปฏิเสธนะ
เอาล่ะ เท่านั้นคุณผู้ชมนะคะคนจิ้นเรือป้องต้นหอมกันยกใหญ่ค่ะยิ่งตอนนี้ต้นหอมก็สวยฉ่ำฉ่ำแบบฉ่ำฉ่ำว้า
อ่า
เกาหลี
ว
สวยจริงนะช่วง
เวอร์
พี่สาวชาวเน็ตก็ยิ่งเชียร์เฮียป้องแรงมากนะคะว่าชีต้นหอมเขาสวยพร้อมแล้วนะเฮียป้องค่ะพร้อมหรือยังมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไหมนะคะเอาเป็นว่าเฮียป้องเขาเฉลยแล้วจ้า
นี้
อารมณ์แบบสวยแล้วนะไม่อะไรนะใจอ่อนหรืออะไรคือมันไม่ได้ใจอ่อนคือ แหมมันก็เหมือนเราแหมหล่อไม่ใช่งั้นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอำกันมากกว่าเอาตลกตลกเอาสนุกสนุกมากกว่าครับอย่าพูดว่าบิวขึ้นสิมัน เขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะพูดเป็นมุกก็ได้เขาไม่ได้อยากได้เราจริงหมายถึงว่า ก็คงเป็นการให้มันตลกสนุกสนานเฮฮาแค่นั้นเองเขาไม่ได้มาอยากได้เราจริงหรอกหมายถึงว่าก็ใช้มันสนุกสนานไปอะไรเงี้ยครับ
เอ็นดูนะคะความเป็นหนุ่มโสดนะคะ
โอ๊ย เขาก็เป็นเพื่อนกัน
คืออย่างนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยคือพี่ป้องเข้ามาร่วมงานไทยรัฐฟอรัม
ค่
จ้ะ
คือตั้งใจมาเลยนะคะแล้วเสร็จจากงานเสร็จปุ๊บไปเยี่ยมคุณพ่อ
ะ
เออ
ต้องส่งกำลังใจให้ครอบครัวพี่ป้องนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อเนี่ยค่ะผ่าตัดหลังอยู่เนี่ยตามภาพเลยนะคะ
ค่ะ โอ๊ย
พี่ป้องนะคะอัปเดตบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะฝากไปถึงลูกๆหลานๆคนอื่นนะคะให้หมั่นใส่ใจสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะคุณพ่อคุณแม่เองนะคะก็ถ้าเตือนลูกเองก็อย่างงอน
อ่า อืม
นะถ้าลูกเตือนก็อย่างงอนอย่าน้อยใจนะคะเขาเตือนมาเพราะว่าเขาห่วงล้วนๆนั่นแหละค่ะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะน่ารักน่าดูจริงๆนะคะหนุ่มโสดมางานไทยรัฐเสร็จปุ๊บก็
อืม ค่ะ อืม
รีบไปเยี่ยมคุณพ่อ
เออหายไวๆนะ
อ๋อตอนนี้สถานะโสดสนิทใช่ไหมพี่ป้อง
ค่ะ โสดแต่มีคนคุยนางบอกอยู่
อ๋อโสดงี้
เออ
อ๋อ
ก็ไม่สนิทสิแม
ก่ระซิบได้ไหมล่ะคนคุยเป็นใครอ่ะ
ค่ะ อะก็พูดมา
ว้าย ถ้ากระซิบมาแล้วจะรู้จักไหมล่ะแม่
ไม่คืออย่างนี้ค่ะก็คือด้วยความที่พี่ป้องพูดได้ไหมเฮียพูดได้แหละ
เออ ในหรือนอกวงการบอกมา
เอออะ
คือจริงๆก็คือเป็นคนต่างชาติ
โอ
อ๋
ที่พี่ป้องเคยไป
้
อ
ร่วมงานอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็มีการพูด
ค่ะ
พี่ป้องเคยไปร่วมงานอยู่แสดงว่าก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในวงการบันเทิงอะไรแบบนี้หรือเปล่า
คุย ใช่ใช่แต่เดี๋ยวให้เฮียป้องเขามาพูดเองนะคะเฮียขออนุญาตพูดนิดนึงละกัน
พี่ป้องเขาดังที่จีนนะเธอ
อ่า อ่ะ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 
ฉันไม่ได้พูดเธอพูดละกัน
อ่ะ
เอ
ข่าวเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวรอให้
อ
ขอโยนนิดนึง
พี่ป้อง ออกมา confirm เองแล้วกัน
เออ
ใช่
นะคะว่าสถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงกันแน่เรายังไม่ขอฟันธง
ค่ะ